โอเคผมครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องคนไทยเชื้อสายดาวร้อยเอ็ดทุกท่านครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SUPERWinX1 นะผมวันนี้เราก็มีนัดกันนะผม meeting อ่างนะผม โอ้ ต่อไปเราก็จะได้บินเดี่ยวแล้วนะเพราะว่าเดี๋ยวเจ๊อ้วนก็จะกลับไปทำงานแล้ว ส่วนผมก็จะบินเดี่ยวนะผม Let's go let's go โอ้ช่วงนี้ก็มีข่าวแบบอันตรายเยอะมาก เราต้องขี่รถในความไม่ประมาทนะผมเราระวังเต็มที่ทุกอย่าง safety ทั้งตัวเองและคนข้างหลัง บทจะแซงแรงขึ้นเลยนะเราอ่ะ พ่อหนุ่ม ไม่ได้กินพี่หรอกจ้า ไปเขียวอ่ะแต่ไม่รู้ว่านานไหมน่าจะไม่นานหรือจะนาน วู้ เราจะไปทันไหมเนี่ยเรานัดข้าเจ้าไว้เท่าไหร่ไม่รู้ว่าลืมแล้ว ถึงแล้วจ้าอ่างรถชัยมาลุ้นกันว่าจะมีใครมาหรือเปล่าถ้าไม่มีใครมาเราก็จะถ่ายรูปเล่นกันสองคนแล้วก็กลับแล้วนะผม เพราะว่าเราไม่มีเวลาจะไปไหนมาไหนแล้ววันนี้เป็นวันสุดท้ายในการที่เราจะไปไหนมาไหนด้วยกันนะครับผม เดี๋ยวเขาก็จะเดินทางแล้ว ที่ไปเลี้ยวจะไปเลี้ยวไหนวะ จะรั่วเลย
นี่พี่มาถ่ายรูปเธอ
เออ เขาไม่ให้จอดทิ้งเด็ก
เขาจอดมองเขาจอดเพราะมองศาลา
ห้ามจอดตลอดแนว
จอด
ตอนนี้ละ ลงไหม
คันจอดฝั่งพู้นมันก็สิบ่เห็นพระอาทิตย์
บอตอนนี้ละ
จอดได้อยู่บ่
ได้ ไม่สิจอดบ่ได้ มันบ่มีป้ายเด้ โอเคแล้วผมเราก็มาถึงอ่างธวัชชัยแล้ว เอาลงไหมครับ
จอดรถ